นี่พามาดูฟอร์ด77นะฮะ ไถนา24ไร่นะฮะ กำลังลุยกำลังลุยฮะฟอร์ด77ฮะฟอร์ดตำนานฟอร์ดในตำนานฮะ เสียงดังฟังชัดนะฟอร์ด สภาพดีฮะ จับมาราคาไม่แพงฮะคันนี้20หน่อยๆฮะ77 20หน่อยๆนะฮะ ในงานดีฮะฟอร์ด77รถอยู่บ้านกระทุ่มทองนะฮะ รับจ้าง ไถไร่ไถนา เลือกใช้ฟอร์ดแล้วไม่ผิดหวังนะฮะ งานไถงานดันนี่ของเขาเลยฮะฟอร์ด77 24ไร่นะฮะ เหลืออยู่ประมาณ4อันยังไม่หมด ไม่เร่งครับวันนี้ไถเรื่อยๆไถสบายๆ ไถไปหยุด เผาหัวคะนาเบิ้งหญ้ารกนะฮะ จับมา20หน่อยๆนะ20ต้นๆ20ต้นๆไม่ถึง20กลางนะถูกมากคันนี้ถูกมาก77สภาพดี สีเสือถือว่าโอเค ไม่ได้ทำสีนะสีเดิมๆ ผ่าน7อะไถเข้าดีฮะ ไถตอนหญ้ากำลังลกๆเนี่ยกำลังไถดี ขี่ไถยังสาดเลยฮะ โอ้โหนกตาม หาหนอนหาแมลงกินนะนก สมุนมาจากไหนก็ไม่รู้77ฮะคันนี้ ใช้งานดีฮะ เหลืออีก4อันเดี๋ยวว่าซ้ำพรุ่งนี้เช้า แล้วเดี๋ยวเจ้าของนาเขาจะให้ดันด้วยก็เลยไม่รีบใหญ่ แต่ถ้าดันปิดหัวคะนาอีกคราวนี้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่ เดี๋ยวหมดอันนี้ก็ อาจจะพอ พักผ่อน พักคนพักรถนะโอ้รถเล่นทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้า สภาพดีฮะฟอร์ด77ไถไร่ไถนาก็ ส่วนมากฟอร์ดในตำนานนะใครก็ รู้จักเนาะใครก็ต้องพูดถึง ถ้าว่าไถก็ต้องฟอร์ดต้องฟอร์ดถ้าลงน้ำก็ต้องคูโบต้าฮะสองเพาเนาะ มันก็ มีข้อดีข้อเสียต่างกัน เนาะฟอร์ด77ลุยงานได้เช้าอ่ะโอ้โหเครื่องเปี้ยๆเลยฮะ โอ้โหขี้ไถสาดดีมากเลยฮะ สนใจเรียกใช้เรียกหากันได้ฮะรถไถฟอร์ด77ครับไถไร่ไถนารับจ้างไถไร่ไถนาเนาะ ดันดินปราบนา ปั้นหัวคะนาใหม่เนาะ โอ้โห สุดที่เขาแล้วฮะฟอร์ดตอนนี้ คลิปนี้ได้ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ผมพงษ์ทัศน์แทรคเตอร์ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีฮะ